ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน Over Top Up นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ก็สวีดัสสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานมังกรหยก 3D นั่นเองนะครับผมกับผม NT Channel กันอีกแล้วนั่นเองก็ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็จะมาทำรีวิวกิจกรรมใหม่นะครับผมของตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คือคอนห้าวเทียนนะครับผมสำหรับที่แบบว่ามีโหมดเยอะแยะมากมายนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่าคุ้มมากๆนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับคนที่เล่นใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งเรามาดูกับฟังก์ชันแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมฟังก์ชันนี้ละกันเนาะฝั่งขวาสุดนะครับผมฟังก์ชันขวานะครับก็คือการที่เป็นการ dungeon stage พิเศษนะครับผมที่มาเปิดให้เล่นกันนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมด2 stage นะครับผมระดับนะครับผมมีทั้งหมด2บทนั่นเองนะฮะ รวมถึง stage แรกนะผมมี7ด่านนะครับและแต่ละ stage นะครับผมก็จะเล่นได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับผมเห็นว่ามีโหมดง่ายแล้วก็ปานกลางนะครับแล้วก็ยากนะฮะประมาณนี้เลยและค่าพลังนะครับผมจะเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราประมาณ 70,000 ใช่ไหมแต่พลังที่ต้องเอานะครับผมมาละ 68,000 นะครับถือว่าเยอะโคตรๆนะทุกคนนะซึ่งเราจะมาลองเล่นให้ดูสักตาก่อนละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับโหมดนี้นั่นเองนะครับรวมถึงของรางวัลนะครับเขาก็มีบอกอยู่แล้วนั่นเองครับก็คืออันนี้ก็เป็นเอาไว้แลกของได้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีนะครับว่าไอตาเนี่ยไปแลกอะไรได้นั่นเองนะครับแล้วก็เพชร40นะครับรวมถึงถุงอันนี้แปลกๆนะครับคืออะไรพี่ส่วนตัวนะครับก็คือกาชาแหละครับผม มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าจะได้อะไรนะครับผมก็จะมีตัวละคร costume นะครับผมแล้วก็กระดูกวิญญาณนะครับผมรวมถึงแหวน 50,000 ปีเลยนะโอ้โหคุ้มมากๆนะครับก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับผมเคยสุ่มไปแล้วก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็จะเก็บของแบบเยอะๆนะครับแล้วก็มาสุ่มทีเดียวนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นบทที่1กันก่อนเลยละกันนะครับผมด่านที่1นะฮะว่าจะได้อะไรนะครับผมแล้วมันจะยากเกินความสามารถของเราหรือเปล่านะทุกคนนะมาดูซิว่าจะเป็นกันยังไงนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนึงละกันเนาะโอเคนี่ก็จะเป็นทีมของเรานะทุกคนนะประมาณนี้เลยละกันเนาะครับผมเหมาจิ้นต่อยไปปื้มไม่เข้าด้วยนะทุกคนนะถ้าไปเล่นไปถ้าคิดว่าตุกไปต้องขอโทษนะทุกคนนะมันอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ เราลืมปิดไอ้นี่นี่หว่าทุกคนขยับกล้องแบบอัตโนมัตินะฮะเลยทำให้เหมือนกระตุกช่วยกันกระตุกนิดนึงนะครับต้องขอโทษด้วยจ้ะประมาณนี้เลยกันนะครับผมก็ขอตีไปก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งการ gameplay นะครับก็จะเป็นแนวๆนี้เลยนะครับผมก็สามารถไปโหลดกันได้นะครับ
在利爪中
เคยทำคลิปสอนไปแล้วด้วยนะครับผมก็สามารถไปตามกันดูกันได้นะครับผมเกมนี้นะครับ
接受圣洁的洗礼。
ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมที่สนุกมากๆด้วยนะครับผมจบกันเป็นเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ของแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมจะพาไปดูเดี๋ยวได้อะไรบ้างนั่นเองนะจ๊ะ โอเครอเดินเรื่องจบกันก่อนแล้วกันเดี๋ยว skip ไปเลยแล้วกันนะฮะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบทแรกนะครับผมรู้แล้วก็ด่านแรกด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือได้ของรางวัลตามนี้เลยนะจ๊ะรวมถึงบทนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด2ด่านนั่นเองนะทุกคนนะไม่ยากครับผมไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมถ้าตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับผมก็สบายอยู่แล้วครับผมได้ของระบายมากๆนะครับแล้วพอเราชนะหมวดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหมวดที่2ก็จะพาตามมานั่นเองนะครับผมก็คือนี่เลยครับผม ได้ของมากขึ้นนะครับผมได้ของรางวัลมากขึ้นนั่นเองนะฮะรวมถึงเราก็จะเจอยากขึ้นแหละครับผมสู้ให้ยากขึ้นนั่นเองนะครับมีทั้งหมด3ระดับนะครับผมความยากง่ายนะทุกคนนะประมาณนี้เลยแล้วเราต้องเล่นให้หมดนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาเล่นกันได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมทั้งหมดนะครับผม7ด่านเลยนั่นเองนะครับผมถือว่าเยอะมากๆพอสมควรนะฮะ ต่อไปนะครับผมกิจกรรมทางด้านซ้ายกันบ้างแล้วกันนะครับผม ซึ่งกิจกรรมอันนี้นะครับผมมันก็จะเปลี่ยนตัวละครที่เราจะสู้นะครับผมไอ้ตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปทุกๆวันนะครับผมมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับบอสนะและไอ้3ครั้งอันนี้ก็คือสมมุตินะครับผมเราเล่น3ครั้งนะครับผมไอ้3ครั้งเนี้ยเราจะตีได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะครับผมแต่ถ้านอกเหนือจากไอ้3ครั้งนี้แล้วพอเป็นครั้งที่4ที่เราเล่นนะครับผม เราจะได้ของรางวัลก็ต่อเมื่อนะครับผมเราได้คะแนนมากกว่าไอ้ตา3ตาที่ผ่านมานะครับผมถ้าเราได้คะแนนน้อยนะครับผมก็จะไม่ได้ของรางวัลแล้วนะฮะประมาณนี้เลยละกันเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาทำกันได้นะครับผมเป็นการเก็บนะครับผมของแต่ละวันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เลยนะฮะผมก็แนะนำว่ารีบๆดันพลังกันนะทุกคนนะ นี่นะครับผมก็จะเป็นตอนที่เราเล่นเกมกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคะแนนนะครับผมอันนี้คะแนนนะครับผมอันนี้คือความเสียหายที่ทำได้นะครับผมและตรงนี้นะครับผมก็คือการวน turn นะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะ เป็นวน turn นะครับผมก็จะมี turn กำหนดด้วยนะครับว่าเราจะเล่นได้ทั้งหมดกี่ turn นะครับผมแค่นี้เลยนะครับผมสำหรับระบบนะครับผมของตัวเกมนะฮะก็จะมีแค่นี้นะครับผมก็หมวดนี้นะผมก็แนะนำว่าทำพลังให้สูงๆเข้าไวนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะ อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่นะครับผมคะแนนที่มากที่สุดของวันนี้นะครับผมประมาณนี้เลยละกันลืมพูดไปเมื่อกี้โอเคก็ตีกันไปก่อนเลยละกันนะครับผมระบบในเกมนี้ก็ไม่ยากครับผมแล้วก็หมดเกมนี้นะครับผมก็เล่นไม่ค่อยยากด้วยนะครับก็สามารถโหลดเล่นกันได้นะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนั่นเองนะฮะก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะครับผมสนุกมากๆเลยนะจ๊ะและเป็นกิจกรรมนะครับผมที่ดีมากๆของแบบว่าคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับผมเพราะว่ามีของรางวัลแจกเยอะมากๆนะครับผมรวมถึงวงแหวนนะครับผมสูงสุด 50,000 ปีเลยก็ว่าได้นะครับผมคือแบบคุ้มเศษๆเลยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ตีกันไปก่อนนะครับผมเพราะว่ารอวัน turn นะครับผม30 turn ที่กำลังจะหมดนะฮะประมาณนี้เลยละกันเนาะอันนี้ก็คือคะแนนของเรานะครับที่บอกไปข้างต้นนะครับอันนี้คือค่าพลังโจมตีที่เราทำไปนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะ ไอตัวละครบอสนะครับผมก็อย่างที่พูดไปว่ามันจะวนเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับผมมันก็จะไม่เหมือนกันทุกวันนะทุกคนนะประมาณนี้เลยละกันแต่บอสแต่ละบอสนะครับก็มีความสามารถเก่งกันไปนะครับผมแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับผมไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ทำคะแนนให้ได้เยอะที่สุดของระดับข้างต้นกันก่อนปึ๊บตีเข้าไป ตีเข้าไปก่อน โอเคครับผม95เป็นที่เรียบร้อย95เป็นที่เรียบร้อยเราลืมเปิดเสียงเกมด้วยว่าได้ไปเสียงเหมือนเบาๆ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคนี่ได้พักเสียงกันหน่อยนี่ทุกคน โอเคเห็นป่ะได้พักเสียงกันหน่อยเห็นป่ะเนี่ยพอมีเสียงปั๊บอะไรมันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะทุกคนนะเห็นป่ะประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะไปได้เปิดเสียงปั๊บสนุกกันเลยทีเดียวเชียว ก็เดี๋ยวเราขอตีจบก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายอย่างต่อไปแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยตัดเลยแล้วกันไป เอาจบพอดีแล้ว กำลังจะพูดเลยจบพอดีเลยนี่คือคะแนนนะครับผม100คะแนนนะครับผมเราสามารถดูได้ด้วยครับว่าใครทำ damage เท่าไหร่นะครับนี่ตรงนี้นะครับมุมซ้ายนะครับนี่เลยมีบอกหมดเลยนะครับ รวมถึงเราก็สามารถได้รับรางวัลนะครับผมสิ่งของนี่ครับผมที่เราได้มานะครับก็อย่างที่พูดไปเลยนะครับว่าเรากดไป3ครั้งเนี่ยยังก็ได้ของรางวัลแน่นอนนะฮะแต่พอครั้งที่4ขึ้นไปนะครับผมต้องได้คะแนนมากกว่าที่เราตี3ครั้งนั้นมานะครับถึงจะได้ของนะครับผมประมาณแค่นี้เลยครับผมระบบก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนั่นเอง และสิ่งต่อไปนะครับผมก็คือการนี่นะครับผมการแลกสิ่งของแล้วกันเนาะการแลกแต้มนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมส่วนตัวนี้ผมก็ซื้อตลอดนะครับผมไม่รู้กันทำอะไรได้ผมก็ซื้อเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็มีแพ็คเติมเงินนะครับผมซึ่งแต่ละแพ็คนะครับผมก็มีของแตกต่างกันไปนะครับผมก็จะมีแพ็คสำหรับเพชรนะครับผมแล้วก็แพ็คสำหรับการเติมเงินนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วกันนะสามารถกดเข้ามาดูของรางวัลกันก่อนได้นะครับผมประมาณนี้เลย นี่ครับผมหน้านี้ก็เป็นหน้าแรกของรางวัลต่างๆนะครับผมก็ถ้าทำตามเงื่อนไขของมันก็จะปลดล็อกต่างๆนะครับผมแค่นี้เลยนะครับระบบก็ไม่ค่อยยากนะรวมถึงมีการ์ดอันนี้ด้วยครับผมก็คือสิ่งของเกลือๆนะครับผมหรือว่าถุงเกลือนั่นแหละครับผมเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันนะครับผมเอาไว้ลุ้นนะครับผมมีกระดูกวิญญาณนะครับผมมี costume นะฮะแถมมีแหวน50,000 ปีนะครับผมแล้วก็มีพวกต้นไม้อะไรพวกนี้แหละแล้วก็นี่เลยครับผมใบสุ่ม1ใบนะครับผมสำหรับผมนะฮะได้สีทองตั้งแต่นี้ขึ้นไปนะครับดีหมดทุกอย่างแหละแต่พอเปิดมาหน้านี้เท่าไหร่ปั๊บ ฟ้าเต็มเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะกันเนาะ ก็สามารถมาสุ่มกาชาเกลือๆกันได้นะครับผมแค่นี้เลยละกัน เผื่อคนที่ไม่เข้าใจนะครับว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับผมเราจะได้ยังไงนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็คือคะแนนนะครับผมต้องให้คะแนนถึงตามระบบนะครับผมตามที่เขากำหนดไว้นะครับผมจะได้ปลดล็อกมานั่นเองนะครับแค่นี้เลยครับผมสำหรับระบบเกมนี้นะครับก็สนุกมากๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็แนะนำว่าโหลดมาเล่นกันเลยครับผมสนุกมากๆเหมือนกันนะครับผมสำหรับถังซาน 3D นะฮะประมาณนี้เลยโอเคคลิปวิดีโอกันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมแต่เราจะไม่หมดแค่นั้นนะครับผมเราจะมาสุ่มเซอร์หลงกันต่อเลยละกันนะครับผมไหนๆก็มารีวิวแล้วแล้วก็มาสุ่มเซอร์หลงไปในตัวด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เลยนะครับผมเราสุ่มไปประมาณ90 ครั้งแล้วนั่นเองนะครับก็ยังไม่ออกสักทีนะฮะโอเคเรากดไปแล้วผมเอาเซอร์หลงมาให้เราทีนะครับผมตอนนี้ก็อยากได้มากๆนะฮะ ไปผมกดไปก่อนแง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 น ขอเซอร์หลงเถอะลูกตอนนี้ก็ไม่ขออะไรมากนะผมขอแค่เซอร์หลงนะครับที่เราจะมาสุ่มวันนี้นะครับผมปั๊บโอเคครับผมจะว่าแต่เซอร์หลงเลยครับผมตัวละคร SR ยังไม่มีเลยนะครับผมโอ้โห ไม่เข้าใจนะทุกคนนะทุกคลิปวิดีโอที่เรามาสุ่มเกมนี้ตลอดนะครับมันต้องเกิดอาการแบบนี้ตลอดนะครับในการที่เราเกลือๆอย่างนี้ตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะฮะ ไปให้ผมเปิดไปก่อนปุ๊บออกมาเป็นอะไร ออกมาเป็นอะไรเอ่ยอย่า โป๊ะเข้าไปโอเคครับผมเหมือนเดิมครับผม SSR ก็ยังไม่ออกเหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องหวังอะไรแล้วล่ะ SSR ไม่มาอย่างนี้ก็ไม่ต้องหวังอะไรแล้วครับผมดูจากทรงละ โอเค รอบที่3ครับผมกดไปต่อเลยครับผมตอนนี้ก็ไปเวที่120แล้วนั่นเองนะครับผม ไม่ไหวจริงๆนะครับผมไม่ไหวจริงๆไม่มาสักทีนะครับผมเซอร์หลงนี่เผลอได้ SSR นะครับไม่ยังไม่ตรง rate อยู่ดีนะครับผมจากทรงแล้วโอเค SSR ออกมาเป็นขอเป็นเซอร์หลงเถอะจะได้ปิดจอบสักทีครับผมโอเคครับผม ดูจากตรงนี้แล้วเป็นตัวละครที่เรามีแล้วด้วยนั่นเองนะฮะ ก็น่าจะเป็นตัวละครตัวซ้ำนั่นเองนะไอ้เปรต เครียดแป๊บนะฮะโอเคเราไม่ต้องสนใจแล้วครับผมได้ตัวซ้ำมานั่นเองนะฮะ ได้มา50เศษครับผมข้ามไปเลยโอ้เกลือจริงๆไหนๆก็มาแล้วมันจะไม่สุดแค่นั้นแน่นอนครับผมมากดกันต่ออีก20ใบ มันจะได้หรือเปล่ามาดูกันครับผมเพราะว่าตอนนี้เราจะได้กระดูกแล้วเนี่ยสุ่มมาถึงจะได้กระดูกแล้วยังไม่ได้ตัวละครเลยครับทุกคน โอ้ my god ไม่ไหวจริงๆครับทุกคนตอนนี้ผมท้อมากๆนะครับผมตัว SSR แทบไม่มาเลยครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมเพราะผมกดข้ามไปเลยละกันนะครับเพราะว่าเกลือเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมข้ามๆมันไปเลยละกันโอ้ my god ก็ซึ่งตอนนี้เราจะได้กระดูกวิญญาณแล้วทุกคนเอ้ยโอ้ย my god จริงๆนะอันนี้คือแบบแม่งเกลือสุดๆแล้วอะผมบอกตรงนะครับตอนนี้ก็มีนี่มาใหม่แล้วครับผมเราสามารถเลือกตัวละครที่เราจะเลื่อนได้นะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไปครับผมมันไม่มีเซอร์หลงนั่นเองนะ แล้วก็กดไปเลย ต้องการแค่เซอร์หลงตัวเดียวเท่านั้น ออกเถอะลูก ขอเซอร์หลงนะ เซอร์หลงออกเถอะ เซอร์หลงมาเถอะเซอร์หลง เซอร์หลงยา เบ่งไข่ไปทีนึงเรียบร้อยครับผมเซอร์หลงไม่มา มาแต่ SR 2ตัว ข้ามคาบปาเลยโอ้ my god ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครั้งสุดท้ายนะครับผมน่าจะเอาแค่150แล้วแหละนั่นแหละถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วครับผมน่าจะพอแล้วครับผมสำหรับตู้เซอร์หลงนะฮะ ก็คลิปวิดีโอนี้เป็นนี้นะครับผมก็จะมีแค่นี้เลยไม่ไหวแล้ว ตอนนี้พูดลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้คือแบบอยู่ช็อกแล้วตอนนี้คือช็อกมากๆครับผมว่าทำไมเราเกลือขนาดนี้ ทำไมเราถึงเกมถึงทำกับฉันได้อะไรประมาณนั้นเลยนะทุกคนนะไปไม่เป็นครับทุกคนแล้วคลิปวิดีโอแล้วเจอกันใหม่นะผมในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบด้วยนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะขอฝากเนื้อฝากตัวสำหรับเกมใหม่เกมนี้ด้วยนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.